Darkwave. Break it down.
เอาแชมป์ว่ะเอาแชมป์คืนนี้ ต้องเอาแล้วเนาะ
เฮ้ยไม่มีคนว่ะ
ดีแล้ว
ฟรีเหรอ
เออรีบฟาร์มรีบไปรีบจบรีบคิวให้หมดได้แชมป์ คอนเซปต์เราอะ ไอ้เชี่ย เออเดี๋ยวกูนั่งสมัครไอดีทวิตแล้วกดให้ตัวเองดีกว่า
เฮ้ยรถขับข้างหน้า
เท่ปะ
ไม่ต้องขับข้างหน้าเลย
จะไปไหนกันล่ะ
หัวหัวพี่โหเลือดแตกแดงเลยอ่ะแดงเลยอ่ะ
โอเคกำลังตาม
เลือดแบบเลือดเลือดกระเด็นเลยอ่ะ
แสน ลืมตามพี่เถอะ
ไปไปไปตามตามตาม เฮียมันเสียวหัวมากวะ เห็นแม่มีกลัวๆมั่งอ่ะ
<laughs> โอ้ย
เฮียความเร็วตก
ฉันผิดไปแล้ว
เจ็บ เจ็บน็อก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 
คุณทำอะไรกันวะ
ตามตามตามพี่
จอห์น จอห์นชาลิส
หัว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  หัวหัวหัว น็อกน็อกน็อก เย็ดแม่พี่แกน่าสงสารวะ
ไอ้เหี้ยมันน่าสงสารจัดเลยอ่ะ
จริง
รอปื้มด้วยครับทุกคนปื้มกำลังไปนะครับอย่าทิ้งปื้มเลย
ตายแล้วป่ะ ไม่ใช่บ้านเหลืองเหรอไอ้เจมส์
เฮ้ยมีรถขวาขับด้วยเจ จะลงบ้านเหลือง เฮ้ยจะไปช่วยเพื่อนป่าวะน่ะเฮ้ยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
เพื่อนมันมันซ้ายอยู่บ้านเหลืองป่ะ
เออมันซัดอยู่บ้านนู้นดิเจ
บ้านเอ็มเอ็มพี่สั้นอยู่บ้านเอ็มเอ็มอ่ะ
ตายตี้หนึ่งก่อนเหลืออีกตี้
เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี บ้านเหลืองเหรอพี่เจมส์ว่าไง
ไม่ไม่บ้านนู้น
มันอยู่บ้านนู้นสี่ตัวเลยบ้านส้มสองชั้นน่ะ
อุ้ยเฮ้ยกูโดนตอนไหนนัดเดียวไอ้เหี้ย
เออสไนมันยิงพี่ว่ะสไนบ้านอุ้ยเฮ้ยมันมายิงโดน
ใครมีรถป่ะไอ้ปื้มไปช่วยเจได้ป่ะ
ทำไมมันเอา
ผมด้วยอะ
เพิ่มสโมกก่อนนะเว้ยไม่ต้องรีบ ทนายมันเอาอยู่นะเว้ยเพิ่มกูลงรถมากูร่วงเลยอ่ะ
อุ้ยเหี้ยกับโดนกู
ระวังระวังพี่ระวัง
ไม่รู้สมองเดี๋ยวกูหนีแล้ว
ใครจะมกมาถึงเดี๋ยวว่าโคตรเฟี้ยวเลย
กูกูกู
กินเบอร์เกอร์คิงไง
ดูพี่เฟี้ยวอย่างวะพี่เจมส์พี่รักพี่
ไม่ได้
เบอร์เกอร์คิงอะ
เจมส์นะ
ทนายมันโหดจัดเลยว่ะเหี้ยปื้มมึงวัดกับมันดิกูไม่วัด
ผมไม่อยากกินแต่เมื่อวานละ
ไม่เอาผมไปแล้วผมไปก่อน
ละ เออไปไป
ไม่มาแล้วตัดกูหนีแล้วไอ้เหี้ย
รถไป
เหี้ยระวังมันยิงตกรถด้วยปื้ม
มันเหลือสี่คนเลยนะเว้ยตีเนี้ย
ติดตัวเลยเหรอ
เออสี่ตัวเลย
บ้านมันสโมกกันอยู่เหรอเพื่อน
ใช่มันจะเอารถเนี่ยโอ้มันมีรถอีกคันหน่อยปื้มไปดักซ้ายหน่อยได้ป่ะเออสวย
ไม่บ้านมันจะสโมคขึ้นรถ
หนักอยู่เนี่ยพี่
มันเหลือตัวหนึ่งยังไม่ออกมานะ สองตัวสองตัวกำลังจะขึ้นรถละ
เนี่ยข้างบนมีคนยิงอีกว่ะ
น่าขึ้นละ
ขับรถออกมาแล้วคันหนึ่ง
ขึ้นละออกขวาว่ะ เฮ้ยไปทางมึงปื้ม
อ้าวมันออกหมดแล้วเหรอพี่
ปิดไม่โดดไม่ใช่
มันออกหมดยังอ่ะ
โอ้ยเจ็บมากปื้ม อุ้ย
เฮ้ย
มันออกหมดยังอ่ะพี่เจ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
หมดแล้วสองตัว
ออกหมดแล้วออกหมดแล้วภู
โอ้ โหไอสัตว์แล้วกูไม่ยิงผมไม่ยอมยิงเมื่อกี้ผมนึกว่ามันยังออกไม่หมด
มันไม่มันไม่เอารถร้อยไปเหมือนมันรู้ว่าเรามา
แล้วผมไปล็อกรถร้อยอีกคันหนึ่งด้วยนะเว้ยรถร้อยยางเต็มในบ้านด้วยนะพี่
เออตอนแรกพี่กดถูก ไอ้เหี้ยแล้วมันมันเหลือสองตัวเมื่อกี้มันขับออกไปแล้ว
ในห้องน้ำสามตัวสามตัวไปรวมกับเพื่อนเพื่อนอยู่ห้องน้ำสามตัวเลยแล้วต้องตีมันนะเว้ยพี่
มันน้ำโง่เนี่ยนะเออ
ใช่
เดี๋ยวไปเอารถก่อน
ล็อกดิเดี๋ยวขับไปจอดแล้วเน็ตเดี๋ยวไฟ
กูล็อกได้เลยเนี่ยไปแล้วเนี่ย
เออกูขับไปจอดแล้วไฟฮะกำลังไปกำลังไป
มีมีแสดงวิ่งลงไปปื้ม
เก็บแล้วกู
แสดงอยู่แถวเนี้ยแถวมาร์คสามอ่ะ
อยู่ขวาห้องน้ำสองตัว
เออเดี๋ยวกูเริ่มจากเน็ตก่อน
มันสโมกแล้วมันรู้ว่ามึงจะทำมัน สามตัวตรงนั้นอะ
ขับรถหนีแล้วไอ้เหี้ย
คนจะโทรเขา
มันจะวิ่งขึ้นมาพี่ ผมได้ยินเสียงวิ่งมัน มันอยู่เหนือข้างหน้าใกล้ น้อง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 
เออวิ่งหนีไปแล้ว
บ้าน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 
ตัวท้ายว่าบ้านเพื่อนกันปะ เฮ้ยบ้านบ้าน
เพื่อนกันดิก็มันวิ่งลงไปไง
เจ็บเจ็บบ้านโดนสามนัดปื้มอยู่
เออเอาอะไรบ้างอะไรบ้าง
เอาดิ
บ้านคืออะไรเจ
อะไรบ้างล่ะ
เอาดิ
ขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษ
หน้าเสื้อแดงตัวเดียวปะ
เออถ้าแสดง
ครับ
เออเสื้อแดงเสื้อแดงใช่
อะตัวที่วิ่งลงไปเว้ย
ขอโทษครับ
กูคำฮะ มันอยู่ในบ้านกูเยี่ยมันสโมกไหวเนี่ยครับเฮ้ยอยู่หลังบ้าน
ในบ้านน้องพูดเลยวะ
ข้างบ้านข้างบ้าน หลังบ้านเลยหลังบ้านเลย
ปื้มระวังนะเว้ย
ไฟมา ต้องแฟดบอก
ตาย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 ไม่โดนไม่โดน
โอ้ยจริงด้วย ถ้าแบบได้จริงมึงคงไม่ไล่ซัด
เฮ้ยปื้ม
คนอื่นเขาพังหรอก
ปักกี้ด้วยไปด้วย
ไม่ต้องเข้ามาทางผมพี่มาล่าหน่อยล่าหน่อย
กำลังไปกูกำลังไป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 
เร็วเร็วพี่เจมส์เร็วเร็ว
เต็มคันเต็มคันเต็มคัน
ผมขับขึ้นไปดิ
เต็มคันรับดิรับดิ
เต็มคันเต็มคันเต็มคัน
มันขับขึ้นไปข้างบนอ่ะ
อีกไม่ใช่ปวดฉี่แล้วยิงไม่โดนเลยไอ้น่า
เฮ้ยโอ้ที่เล่น ที่เล่นใหม่มีนะ
ชิบหายแล้วพี่มาโดนล่องรับเจ็ดแม่งล่องล่องสี่ตัว
ไอ้ปื้มปื้มจอดแถวนี้ก่อนไอ้ปื้ม
ไอ้สัตว์ล่องเยอะล่องเยอะมากล่องเยอะมาก จอดตีล่องได้ปะจอดตีล่องได้ปะ
ได้ได้ได้
เห็นเป้าหมายแล้วจอดตีล่องดีกว่า
เฮ้ยขวามีไอ้เจ๊
เฮ้ยรถมาอีก
เฮ้ยมันเน็ตมาภู
พี่ต้องเอา
ตรงนี้กูเลย
บอกเลยต้องเอา
ข้างหน้าตัวหนึ่งนะภูเตะมาเฮ้ยอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายภู มันโดนแฟดโดนแฟดอยู่ตรงซ้ายปื้มข้างหน้ามึงอ่ะ
ไม่เห็นเลยวะพี่ไหนวะ
หน้าห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยโดนแปด
เฮ้ยโดนแฟดไอ้เหี้ย แฟดใครไว้สัตว์ น้องสองน้องสอง
ขวามีขวามีขวามี
เตะดูเตะดู
ขอเจ็บ
น้องสามแล้ว
สมองสมองสมอง สวยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
หมดแล้วหมดแล้ว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องหนึ่งชิวๆ
Holy shit
เนี่ยตัวนี้แหละที่กูบอกมึงไงปื้มซ้ายมือ
แล้วมันโผล่มาในสโมกก็ดิพี่เจผมหาไม่เจอ
เออมันเนียนมันเนียนมันเนียน มันโดนยิงปะ
มันน็อกป่ะน่ะเออมันน่าจะน็อกป่ะ
มันโดนขวาได้อยู่
เอ้าเอ้า งงดิน้อง
เฮ้ยเจเจ็บมากโดนไปสองนัดแล้วมันวิ่งซ้ายอ่ะ
แล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ตอนเนี้ย
ไม่มียาน้ำว่ะอ๋อมีนี่หว่าเฮีย
ตายเลยมันตายเลยเหี้ยมันสวนกูด้วยว่ะ
อ้าวตัวมินิตายยังเก็บเสียงที่ยิงผมเมื่อกี้
ยังยังยังคุณตี้
ไม่ไม่ใช่คนละตี้เปล่า
ขวาตรงเนี้ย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 มั้งหนึ่งอะ
กันในปื้ม
มั้งหนึ่งยัง
ไปซ้ายขึ้นมา
ปื้ม
เจอตัวมาร์ค
แต่มีคน
ตายสวย
หนึ่งแล้ว
อยู่หน้าใกล้เลยนะพี่ล่าสุดอะ mark สองเลยนะที่ภู
อ๋อกู
mark เลย
เจโพ
หมวกขาวพี่หมวกขาว
ใช่มันยิงผมอยู่เมื่อกี้
มันโดนข้างล่างยิงน็อกป่ะ
โอ้ยชิตเกือบเกมแล้วเมื่อกี้
เราเดินมาเล่นได้ป่าวะ
อ้าวเดี๋ยวน่าจะมี
เราเดินเราเดินมาโซนได้ป่าวพี่
มัน
อ่าพี่
กดหัว
อยู่เนินหน้า
เดินปล่อย
แม่งหน่อยดิเออเดี๋ยวเดินหน้าภูเลยนะ
โพอ่ะ วิ่งให้อยู่
ผมดูซ้ายให้ครับนึง
โหเดินกูเดินยากเลย
นอนตรงนี้ตัวหนึ่งโพ
มันรู้ภูแล้วว่ะพี่
น็อกน็อก
หน้าใกล้ภูน็อกเหรอ
เฮ้ยปื้ม
โอ้ยเฮีย
ใช่ใช่
ทันปะวะพี่เจเอ้ยพี่ภูพี่ภูช่วยหน่อยดิ
ห้องน้ำยิงว่ะ
ต้องเป็นกูละเออ อันถ้ากู
โพหน้าพี่ตัวหนึ่งว่ะ
ภูไม่ได้ป่ะพี่ภูไม่ได้เลยว่ะ
เจมส์หนักไอ้เจมส์
ภูต้องชุบปื้มอย่างเดียวเลยพี่
โอ้ยเฮียโทษเลย
ที่น่าเน็ตได้อยู่
เนี่ย กูไม่มีเน็ตไหวเจกูต้องปั๊มยา
อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
มันอยู่ตรงหนึ่งอะไกลอยู่ตรงเนี้ยแถวเนี้ย
โหเน็ตกูเลยว่ะอยู่ตรงร่องเลยอะ
โอ้ยวิสุดท้ายสวย แม่งแพ้เพราะว่าโมซินเว้ยกูยิงเข้าหัวมันเหมือนกันอะ
หัวแตกไอ้เจมส์ กูเน็ตได้เจมส์ระวัง
ใช่ครับน้องเจ
สวย
เพื่อนมันอยู่หลังห้องน้ำนู้นปะ
น่าใช่ กูโดดดูอยู่
วิ่งโคตรเจ็บอ่ะ ตรงรถอ่ะ
เพื่อนมันเหมือนลงไปเดินต่ำว่ะไอ้เจมส์ไม่เล่นห้องน้ำว่ะ
แม่ฉีกไปฆ่ามันดิ
หรือว่าเนินหลังห้องน้ำวะ
กูจะหมุนซ้ายต่ำไปฆ่ามันนายเพิ่ม
เออมันรู้มันมันยิงกูมาเนี่ยว่ากูจะหมุน
เฮ้ย
มันไม่รู้กูอ่ะมันรู้มึงอ่ะ
ตัวรถน็อกแล้วพู
ใช่ใช่เหรอพี่ตัวรถน็อกเหรอดีดี
เอาตัวรถน็อกแล้ว
ใช่ใช่
งั้นอ่ะมีอีกตัวหนึ่งพี่ มีตัวหนึ่งรถคันเดียวกัน
ใช่ด้วยกันเลย ทำละ
ใช่ป่ะมีสองตัวป่ะหรือว่าตัวเดียว
เห็นตัวเดียวเอง
ใช่ใช่เหมือนมีตัวหนึ่งเหมือนมีตัวหนึ่งไหนอะ
เออเหมือนมันมีตัวอีกตัวนึงนะอยู่ตรงรถเลยอ่ะ
ไหนอ่ะกูมองไม่เห็นเลย โอ้หลังต้นไม้แน่เลย
เออนั่งเนียนอยู่
ไอเจขวาสุดน่าจะมีเหลือตัวท้ายอ่ะ
เออกูหาอยู่กูดูให้อยู่
ไม่เล็กเล็กสามไปด้วยพี่
เฮ้ยเฮียสไนที่ยิงไอ้ปื้มเปล่าวะ
เฮ้ยเจ็บมากอะตรงสโมกอะตรงข้างต้นไม้เลยอะ
อุ้ย
อืมเม็ดแม่เม็ดหลอด
ไอ้เฮียไม่ยิงอย่างเข้า
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 
ไอ้กูยิงมันเจ็บอยู่นะเว้ยไอ้เชี่ยมันน่า
ไอ้เฮียตัวนี้มันโหดนะเว้ย เฮียเนี่ยแหละเพื่อนมาไอเจมันมันวิ่งมาจากขวา
เหน่มาด้วย
เล่นเลยกูไม่ทันละ เฮียมันยิงเอาอย่างไรเฮียกูโดนชุดเดียวเนี่ยมันคือแบบนี้แหละปื้ม
อุ้ยโอ้โหเฮียโปกูไปแล้วไอ้เฮีย
มันโปเหรอ
กูไปไปไหนอะไอ้เหี้ย ไปไหน
มันอาจจะไม่โปรก็ได้นะเว้ยมันอาจจะใส่คูณสามยิงก็ได้นะเว้ยระยะเงี้ย
อันไปไหน ไอ้เหี้ย
แต่มันยิงเข้าจัดๆเลยนะเว้ย
เออ
กูระวังนะ
ครับอันนี้คือสามหนึ่งถูกไหม
ไม่ใช่
ไม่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 
คุณตี้ไอ้เนี่ยน่าเป็นตัวเดียว
น่าจะสองหนึ่งหนึ่งอะ
ไอ้ตัวนั้นแหละกู
ที่นี่คือตัวแม่นเหรอ
ใช่ไอ้ตัวเบอร์เรียวนี่แหละ
ไอตัวซ้ายผู้ยิงตายยังอะ
ยิงตายหมดแล้วครับ
เฮ้ยมันโดนมันโดน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้ว
อ๋อมันมีสองตัวไอ้ตี้เนี้ย
อีกตัวคือห้องน้ำแน่เลยเจยังไม่โผล่เฮ้ย
นี่มัน
โผล่เพื่อนมาด้วยสัส
อุ้ยคุณด้วย เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยแม่งยิงเกือบหงาย
เฮ็ดแม่
ไอ้พวกชื่อจีนนี่มันน่ากลัวจริงเว้ย
เกือบจ้อยเลย เผื่อกระตุกโหนดเสือไอ้สัตว์ ผมต้องการกอดสองข้างหน่อยมีวะ
สรุปมันโปรเปล่าวะ
ที่เขาคนไทยวะเขาพายิงสองชาติเลยผม
ไม่น่าโปรยปื้มมันโดนอีกตีหนึ่งยิงตามแล้ว แต่มันยิงแม่นอะ
เออมันยิงแม่นจัดเลยไอ้เหี้ยคุณสาม
หรือว่ามันไม่ได้สู้ก็ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้
อ๋อกระทะเหรอเออเขาเจ้าเขาเจ้ากระทะตีกับผม
เฮ้ยวิ่งออกขวาปะ อ๋อ
อ่ะแล้วกระทะผมเลขไหนเนี่ย เออเลขหนึ่งมาดิ
เฮ้ยทำเพื่อแรงเว้ยโพ
<laughs> อะไรดี
เฮ้ยกระทะนั่นแหละแต่ชนะมันให้ได้
เออกระทะกระทะกระทะเออเออ ไม่สัตว์
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเอา
เฮ้ย
เย็ดแม่
โอ
เฮี้ยจริงๆนะไอ้
้
ไอ้เหี้ยเอ้ยคุยมันก็เหี้ยเลยสัส
สัตว์ เออเฮี้ยจริงๆเลยอุตส่าห์จะเล่นด้วยเฮี้ย
เหลือเชื่อ กูบอกแล้วกูเจอพวกนี้กูไม่เล่นกูยิงไล่ภูเป็นกูอะ
ไอ้เหี้ยแล้วโอ้โหที่หนึ่งเราอยู่แค่เอื้อม
<laughs> ไอ้เหี้ยกวน
เออ
แล้วดูแม่งทำดิ
ตีนไอ้สัส
กูกูจะแชมป์อ่ะเฮี้ย
โอ้โหแม่งคิด
แม่ทำนิสัยทำนิสัยเร็วมากเลย
สันดานสันดานคนมันแก้กันไม่ได้
ไอ้เฮี้ยเอ้ยอุตส่าห์เล่นด้วย